ซันพาวเดอร์เป็นดีท็อกล้างลำไส้ขับสารพิษออกจากร่างกาย ผลิตจากพืชผักผลไม้ที่มีกากใยอาหารจากธรรมชาติ 100% ทานซันพาวเดอร์1ซองเท่ากับทานพืชผักผลไม้วันละ 5 กิโลกรัม ผู้ที่ต้องทานซันพาวเดอร์ ท้องผูกเรื้อรัง ถ่ายยาก ถ่ายไม่ออก ท้องอืดท้องเฟ้อ เรอ เป็นกระเพาะ กรดไหลย้อน ปวดท้อง ท้องเสีย ถ่ายเหลวเป็นประจำ มะเร็งลำไส้ ริดสีดวงทวาร ทั้งภายในและภายนอก ผิวพรรณหมองคล้ำ หน้าตาไม่สดใส หลังจากทานซันพาวเดอร์ไปแล้ว 8 ชั่วโมง ร่างกายจะขับสารพิษออกมา และหากทานเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จะยิ่งทำให้ขับถ่ายเป็นปกติ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัย และผิวพรรณสดใส และได้รูปร่างที่กระชับได้สัดส่วน